สวัสดีครับ ใครที่ได้รับชมคลิปนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดครับผม เราอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็มาที่วัดถ้ำขุนแผนนะครับ ด้านในเดินเข้ามาจะพบอัฐิของหลวงพ่อสุริยะครับผม ผมมาที่นี่ด้วยความคิดว่าที่นี่เป็นวัดที่ขุนแผนมาฝึกวิชาเสกวัตถุมงคลมาอะไรประมาณนี้นะครับ แต่พอขึ้นมาด้านบนด้านในบอกเลยว่าวังเวงมาก แล้วก็เดินมาคนเดียวจริง ๆ ครับผม หลังจากนั้นแฟนก็ส่งข้อมูลขึ้นมาว่าที่นี่เป็นที่ฝึกวิชาของเกจิอาจารย์ที่เป็นอาจารย์ของเราทั้งหมด ตกใจมากครับผม ใครที่ได้รับชมในคลิปนี้บอกเลยว่าสุดยอดของสุดยอดจริง ๆ ครับที่นี่ ไม่แปลกใจเลยที่ทำไมเกจิอาจารย์ต่างๆ ถึงต้องมาฝึกวิชาที่นี่นะครับ โดยมีแต่ละท่านดังนี้ครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับผม หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าครับ หลวงพ่อปานวัดคลองด่าน หลวงพ่อทาวัดพะเนียนแตก หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว หลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัว หลวงพ่อเนียมวัดน้อย หลวงพ่อม่วงวัดบ้านทวน รวมถึงเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพร ซึ่งได้รับคำแนะนำมาจากหลวงปู่สุข และหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวแนะนำมาให้มาที่นี่ครับ ใครที่รับชมคลิปนี้ขอให้มีความสุข มีความเจริญเป็นสิริมงคลกับทุกท่านครับ ขอบคุณครับ